ฤดูกาลที่ทุกคนรอคอยกำลังจะกลับมาแล้ว คริสต์มาสนี้ใครกำลังหาที่เช็คอินสวยๆ vibe ดี อาหารอร่อย ได้ feel festive สุดๆ ต้องรีบปักหมุดมาที่นี่เลย REALM Bangkok ตัวร้านเขาจะอยู่ติดถนนพุทธมณฑลสายสี่ตอนนี้เขาตกแต่งร้านในธีมคริสต์มาสน่ารักมาก แค่หน้าร้านก็เจอโบยักษ์อันเนี้ยถ่ายรูปกันได้รัวๆ ซึ่งคริสต์มาสนี้ทางร้านเข้ามาในคอนเซปต์ Locally Festive โดยจะเน้นผสมกลิ่นอายของความเป็นคริสต์มาสให้เข้ากับวัตถุดิบท้องถิ่น และในส่วนของขนมกับเครื่องดื่มคือว้าวเลยทุกเมนูน่าลองไปหมด อย่างมัทฉะโซดากระเจี๊ยบแก้วเนี้ยเปรี้ยวอมหวานสดชื่นมาก หรือจะเป็นคราฟโคลาก็หอม cinnamon ดีเลย ส่วนอันนี้เค้กช็อกโกแลตขอนไม้ ด้านในจะเป็นไส้แยมสตรอเบอรี่ฉ่ำๆ ตัดกับรสเข้มข้นของช็อกโกแลตได้ดี ตามมาติดๆกับชูครีมต้นคริสต์มาสไส้คาราเมลเม็ดมะม่วง ชีสเค้กเลมอนเออร์เกที่มีส่วนผสมของลูกหม่อน และเค้กลูกบอลหิมะ ที่ด้านในเป็นไส้ลิ้นจี่กับเจลลี่มะนาว เปรี้ยวหวานลงตัวมาก หรือถ้าใครอยากทานแบบจัดเต็มพวกอาหารเขาก็เลิศไม่แพ้กัน โดยเฉพาะสปาเกตตี้เพสโต้กุ้ง หอมมันเผ็ดนิดๆ แถมให้กุ้งมาตัวเบ้อเริ่มเลย ต่อด้วยสลัด smoked แซลมอนแตงโมปลาแห้งคำนี้เป็น combination ที่ลงตัวมาก ก่อนจะปิดท้ายด้วย REALM Breakfast เมนูที่ขายดีตลอดกาลของเขาคริสต์มาสเนี่ยต้องรีบพุ่งตัวมาให้ไวเลยนะทุกคนที่ REALM Bangkok